ฟ้องแน่นอน สิ่งแรกคือฟ้องใครพูดผมเนี่ย ในเวลานี้คดีอยู่พะเยาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ คดี
จริงๆเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างคาดหวังเนาะจาก วันที่มีแถลงนโยบาย ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร้อยเอกธรรมนัสนะฮะตอนท่านอนุสรณ์เนี่ยแกตอบเก่งมากนะครับดูยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ลุกเป็นไฟสภาเนี่ยลุกเป็นไฟเลย แต่หลังจากนั้นเมื่อท่านร้อยเอกธรรมนัสตอบผมลุกขึ้นเพื่อที่จะอภิปรายท่านหาย แล้วก็หายไปเลยนะครับกลับมาอีกทีเข้าใจว่าน่าจะประชุมครม.ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันกับท่านร้อยเอกธรรมนัสไม่รู้ใครลักพาตัวไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเบื้องต้นเอาข้อมูลวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสอยู่ในเป้าหมายที่เราจำเป็นต้องเชิญอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้เราเอาหน่วยงานที่มีหน้าที่หลักๆก่อนในการที่จะสอบสวนเรื่องนี้ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยยังอยู่ในฐานะของพยานที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดอาจจะลองอาจจะพอๆกับคุณทักษิณแต่คุณทักษิณเนี่ยเนื่องจากว่ายังถูกขังอยู่นะครับเรายังคงเชิญไม่ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้มีการเชิญคุณธรรมนัสมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูวันนี้หลังจากข้อมูลทุกอย่างมันสะเด็ดน้ำมากขึ้น